สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้พามาชมนะครับ ลูกเจ้าซอมบี้นะครับ ลูกเจ้าซอมบี้ พ่อไก่ที่จ่ายลูกชนะเงินแสนที่ไก่ทองท่าพระนะครับ ก็พามาชมนะครับ อันนี้จะมีอยู่ทั้งหมด3แม่นะครับนี่มีอยู่ทั้งหมด3แม่นะครับ ผมใส่ปลอกขาไว้อยู่แล้วนะครับ กำลังแล้วครับกำลังจะแตกออกมาเรื่อยๆอยู่ครับผม ลูกเจ้าซอมบี้นะครับซอมบี้ไก่ ชนะเงินแสนที่ไก่จ่ายลูกชนะเงินแสนที่ไก่ทองท่าพระนะครับ เพิ่งแตกนะครับผม พามาชมนะครับ แต่ตัวสวยๆนะครับ ลูกเจ้าซอมบี้รอยจะไม่ใหญ่นะครับรอยจะอยู่ที่26 27 28ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับก็พอดีครับไม่เกินนะครับ เป็น ไซส์มาตรฐานนะครับในการหาคู่ง่ายนะครับ เป็นไก่ประกบบนโซโล่นะครับมอนี่โซโล่เลยนะครับ ในนี้ก็จะมีเป็นลูกสาวเจ้าคาปูนะครับผมบวกลูกสาวเจ้าคาปู2แม่นะครับ ก็บวกกับลูกสาวเพชรมีโชคนะครับ สำหรับพี่ๆที่ถามเข้ามานะครับ ที่ว่า ออกหรือยังนะครับผมให้ลูกได้ลูกยังนะครับผมสำหรับเจ้าซอมบี้นะครับพ่อพันธุ์ตัวใหม่ของผมนะครับ พ่อพันธุ์ที่จ่ายลูกมีผลงานมากมายเลยนะครับ ก็มาให้ชมแล้วนะครับ ก็ใครสนใจนะครับผมใครสนใจนะครับ ชุดนี้ก็เหมือนเดิมครับ ไม่แรงนะครับ เหมือนเดิมนะครับตัวละ500 บาทนะครับ1 เดือนนะครับผม เอาใครเอากี่ตัวก็ได้ย้ำนะครับผมไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียนะครับ เอามาให้ชมแล้วนะครับผมใครอยากได้ใครชอบนะครับ ลูกเจ้าซอมบี้นะครับ สวยนะครับสวยสวยมากนะครับ สวยจัด อยู่ในนี้มีประมาณ20กว่าตัวนะครับ20กว่าตัว นะครับผม มี3แม่นะครับ3แม่3แม่สวยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากพี่ๆนะครับ FC นะครับ ติดตามนะครับผมพ่อพันธุ์ตัวนี้ด้วยนะครับ เจ้าซอมบี้นะครับ ติดตามผลงานนะครับ ติดตามผลงานของเราด้วยนะครับผมที่อยู่กับกุดโง้งนะครับ เรามาใส่กับแม่โซโล่ เราก็ มั่นใจแหละว่ามันออกมาโซโล่แน่นอนนะครับ ตัวนี้มันเป็นไก่ประกบดีเดินดีนะครับ ประกบบนเลยนะครับ เจ้าซอมบี้นะครับ จ่ายลูกดีมากนะครับ ก็ยังไงก็ฝากพี่ๆนะครับผม ช่วยติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม